เอามือลงต่ำๆนะไม่หินลงกระจกกระจกแตกนะข้าวหอมนะ เดี๋ยวหลวงพ่อใส่เองข้าวหอมมือสั้น
แม่ บอกอุ้มให้หน่อย หินลูกใหญ่ที่สุดในโลก
แม่ซื้อหินอะไรนะมาด้วยนะข้าวหอม
หินอะไรอ่ะ
ต้องไม่ต้องหรอกลูก
หินสีอ่ะ
พี่กอฟัง อีกหลายชั่วโมงกว่าน้ำจะเต็ม นี่ของ
ตอนนี้ใส่น้ำแล้วนะครับ ใส่หินแล้วใส่น้ำแล้ว สวยงามมากเลย เหลือแต่ปลานะคะ ตอนนี้เดี๋ยวเอาปลามาใส่ เราจะเลี้ยงปลาอะไรครับ น้องปกป้อง ปลาอะไรคะน้องข้าวหอม
ครับเหรอ
ใช่ เอาสีอะไร
ปลาครับ
ปลาคาร์ฟสีเงินกับสีทองใช่ไหม
ใช่ตัวใหญ่
ตัวใหญ่ด้วยนะคะ
แล้วก็ตัวใหญ่สีทอง
อ่า ตัวสีเงินกับตัวสีทอง โอ้ยใส่น้ำดีๆป้อง เออ
เอานี้ดิให้มันอยู่ในกันให้มันนะฮะมันจะได้กรองสิ่งสกปรกไงใช่ไหมกรองน้ำมันจะเป็นหน้าที่กรองไง